บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบติดละครติดซีรีส์หรืออะไรเลยไม่ค่อยว่างดู มีคนไม่เห็นด้วย <laughs> ก็คือวันนี้เกลจะมาเปลี่ยนลุคของตัวเองนะคะ เป็นโชอีซอใน ITAEWON CLASS ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจากการแต่งตัวที่แบบพยายามจะเหมือนพี่เขาแล้วเนี่ย น่าจะไปรอดไหม อันดับแรกนะคะ เราต้องทำการเก็บหน้ามาก่อนค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะแต่งไม่ได้เนาะพูดทำไม ขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะคลิปเนี้ยเพราะว่ารีบจริงๆ เดี๋ยวเกลก็จะแบบพยายามโชว์ทุกอย่างให้รู้ว่าเราใช้อะไรบ้าง เรียกได้ว่าเป็นโชอีซอสามสาย แต่งเหอะพูดมาก อ่ะรีบอยู่ มีใครดูจบแล้วบ้างอะความจริงคือแบบซีรีส์มันจบแล้วนะ แต่ว่าเฉลยเลยก็ได้ว่าเรายังดูไม่จบ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะปัดกันเบามากๆอะแบบแทบไม่ปัดเลย แต่ว่าก็ยังปัดแหละ แต่ก็แทบไม่ปัด ชอบชางกุนซูมากกว่าพักแซลอยอีกอะน่ารัก อยากได้ครับ โอเคใกล้เหมือนยัง ไม่ <laughs> มาในส่วนของตานะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องเนี่ยน้องเขาก็จะมีความแบบแดงๆชมพูชมพูตลอดเวลา เป็นทางเราอยู่ก็ถือว่าไม่ยาก สิ่งแตกต่างระหว่างการแต่งหน้าของน้องหมวยกับของน้องเราเนี่ย <laughs> ก็คือที่เห็นได้ชัดเลยนะ ปกติเราอะจะไล่จากเข้มไปอ่อนที่หัวตา แต่ว่าน้องหมวยเขาจะไล่จากเข้มไปอ่อนแบบจากล่างขึ้นบน อันนี้เท่าที่สังเกตด้วยตัวเองนะ ขอบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกขอร้องอย่าว่า <laughs> อย่างสุดท้ายนะคะกับลิปสติก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบหน้าเดี๋ยวเรามาจัดทรงผมกันเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาจัดทรงผมกันเลยดีกว่า ก็คือแค่ดึงหน้ามาออกนั่นแหละ มันเหมือนขาดอะไรไปอะ ผมไง ผมมันไม่เหมือน เปลี่ยนลุคขนาดเนี้ย เราต้องจัดเต็มกันแล้วแหละ ไป
ตอนนี้คือเกล ทำสีแบบมันเป็น fade เทาไง แล้วเขาก็เหมือนกับว่า dip dye ให้สีมันมีความอ่อน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ต้องฟอกซ้ำหลายรอบ อันนี้เดี๋ยวพอสระไปสักแบบ 2-3 วันอะไรเงี้ย ก็จะคือแบบแปลว่าอะไร ก็คือมันจะเหมือนโชอีซอมากไม่ไหว อันนี้เกลก็ได้มาทำการย้อมที่ Global Style นะคะ คือที่เนี่ยเขาเป็นบริษัทนำเข้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบบผมต่างๆ ที่แบบจะส่งต่อไปยังร้านทำผมซาลอนต่างๆ อันเนี้ยคือเกลใช้ผลิตภัณฑ์จาก Kevin Murphy เป็นแบรนด์ที่แยกออกมาชื่อ Color Me ก็คือเกี่ยวกับทำสีผม Color Me อ่ะเขามีส่วนผสมจากธรรมชาติ อย่างเช่นแบบน้ำผึ้งที่แบบช่วยเคลือบผมทำให้ผมสวยชุ่มชื่น ชุ่มชื่นหรือชุ่มชื้น คือทำให้แบบผมไม่เสียอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีส่วนผสมของทับทิม ทับทิมก็คือจะทำให้ผมแข็งแรง แล้วก็ shea butter ก็ทำให้ผมนุ่มลื่นเงางามอะไรแบบนี้แบบนี้ สิ่งที่เกลชอบเลยคือมันไม่มีแอมโมเนีย
กลิ่นไม่เหม็นเลย เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรอะ <laughs> มันไม่มีแอมโมเนียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีส่วนผสมของแบบเบอร์รี่กลิ่นมันก็เลยแบบหอมเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อย เนี่ยคือแบบไม่ฉุนเลยนะ เพราะว่าไม่มีอารมณ์โมโหใคร
สวยอะ ใครที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวเกลจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ว่าตัวผลิตภัณฑ์ Kevin Murphy เนี่ย ทาง Global Style เขาส่งไปยังซาลอนไหนบ้างก็ใครที่สนใจก็ลองไปติดต่อดูได้นะจ๊ะว่าอยากทำสีผมโดยใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้เขาทำจากแบบธรรมชาติรวมถึงวัสดุเขาเรียกอะไรอะวัสดุบรรจุภัณฑ์ด้วยเขาก็แบบทำมาจากแบบขยะในทะเลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นผู้หญิงรักโลกขึ้นมาด้วยผมที่สวย พอเหอะพูดเยอะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดังกังวานให้เกลด้วยนะคะ ที่ช่อง GALELEGA IG GALELEGA Facebook GALELEGA ค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ต้องไปแบบเอาการ์ดรูดแบบโชว์อีซอไม่ต้องเล่นใหญ่ไป ถือกล้องก็ถือคนเดียวด้วยไปละ บ๊ายบาย สวยอะ